สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องธาตุเหล็กซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดธาตุที่ผมจะกล่าวถึง วันนี้เรามาจะเรียนรู้กันว่าธาตุเหล็กเนี่ยมีความสำคัญกับพืชเรายังไง และถ้าหากขาดธาตุเหล็กพืชจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับไม่สะดวกทางช่อง YouTube ก็สามารถติดต่อผมทาง Facebook ได้นะครับก็คือหน้า Facebook ปกติเนี่ยก็คือโลกแห่งการเกษตร แต่ถ้าเป็น Facebook Fanpage เนี่ยก็เป็นโลกแห่งการเกษตรเช่นเดียวกันแต่แฟนเพจเนี่ยจะมีวิดีโอเหมือนที่มีอยู่ใน YouTube นะครับ ธาตุที่ผมจะพูดมีทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุนะครับก็ผ่านมาแล้วหลายธาตุ ธาตุหลักเนี่ยประกอบด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุรองประกอบด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน จุลธาตุหรือธาตุเสริมประกอบด้วยเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมโบรอนคลอรีนและนิกเกิล อีกสามธาตุคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ได้จากน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ เรามาดูกันว่าแหล่งของธาตุเหล็กเนี่ยเราจะได้จากไหนบ้าง ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับที่เราศึกษาธาตุเหล็กกันในวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยธาตุเหล็กเนี่ยมีอยู่แล้วในดิน สิบหกธาตุสิบเจ็ดธาตุที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะครับ มีอยู่แล้วในดินทั้งหมด ทุกประเภททุกธาตุเลย แต่ปัญหาคือบางครั้งพืชเราแสดงอาการขาดเนื่องจากดินปลดปล่อยให้ไม่เพียงพอหรือดินมีปัญหานะครับ จำเป็นต้องให้เสริมทางใบหรือทางรากก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นแหล่งที่มาว่าเราจึงเรียนรู้ทั้งหมดสิบหกธาตุซึ่งวันนี้พูดเกี่ยวกับธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กโดยทั่วไปนะครับถ้าจะราคาถูกหน่อยเนี่ยก็จะใช้พวกเฟอรัสซัลเฟตนะครับตัวนี้ เป็นกระสอบยี่สิบห้ากิโลกรัมใช้หว่านทางดินก็ได้ใช้พ่นทางใบก็ได้ตัวนี้นะครับ ตามที่ผมสอบถามข้อมูลราคาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผงจุลธาตุเนี่ยพวกเฟอรัสซัลเฟตนะครับ บรรจุหนึ่งกิโลเนี่ยประมาณสี่สิบหกบาทซึ่งก็ถูกพอสมควรเพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่คีเลตแต่ถ้าคีเลตเนี่ยจะแพงกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นเหล็กนะครับพวกคีเลตเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนมากจะเห็นอยู่ในรูปของผงนะครับ เช่นพวกเหล็กคีเลตพวก อี ดี ที เอ พวกเนี้ยนะครับจะมีเยอะในท้องตลาด เป็นพวกหนึ่งกิโลหรือห้าสิบกรัมจะมีเยอะนะครับ ตามที่ผมสอบถามราคาพวกเหล็กคีเลตในตลาดนะครับ ถ้าเหล็กประมาณหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคาประมาณห้าร้อยบาทต่อหนึ่งกิโลกรัม ทั้งนี้แล้วแต่บริษัทนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กนำเข้าเนี่ยก็จะแพงเป็นพวกคีเลตเนี่ยแต่ถ้าผลิตในประเทศไทยก็จะต่ำกว่านี้ประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละนะครับ ก็ไม่ถือว่าห่างกันมาก เราดูว่าความเป็นประโยชน์ของธาตุเหล็กคือในดินที่มี พี เอช หรือความเป็นกรดเป็นด่างประมาณเท่าไหร่ที่เหล็กเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพืชของเรา ตารางนี้นะครับเป็นตารางอิทธิพลแสดงค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ที่เป็นประโยชน์สำหรับธาตุอาหารที่พืชเราจะใช้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุด จะอยู่ที่ พี เอช เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุเหล็กตามลูกศรสีเหลืองนะครับ ส่วนมากกับเหล็กกับแมงกานีสเนี่ยมันจะมาคู่กัน จะเห็นว่าธาตุเหล็กเนี่ยจะละลายได้น้อยเมื่อ พี เอช เป็นด่าง ก็คือสูงกว่า เจ็ด ปลายมันจะลีบเห็นไหมครับ แต่ถ้า พี เอช ต่ำกว่า เจ็ด ลงมาเนี่ย ยิ่งต่ำกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยเหล็กจะละลายออกมาเยอะ นั่นแสดงว่าเหล็กละลายออกมาเยอะ พืชก็สามารถใช้ได้เยอะ แต่ปัญหาคือถ้าเยอะมากเนี่ยเหล็กอาจจะเป็นพิษกับพืชได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักวิชาการทั้งหลายนะครับ ทุกท่านเนี่ยท่านก็เลยกล่าวไว้ว่า ดินเนี่ยต้องมีค่า พี เอช อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า บางเล่มก็ว่า เจ็ด นะครับ ซึ่งนอกจากเหล็กจะละลายได้ดีในช่วงนี้แล้ว ธาตุอื่นก็จะเป็นประโยชน์ได้ด้วยนะครับ เรามาดูว่าในดินและพืชเนี่ยธาตุเหล็กอยู่ในสภาพแบบไหน ในดินเนี่ยธาตุเหล็กจัดเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ เช่นเดียวกับฟอสฟอรัส โมลิบดีนัม แมงกานีส ทองแดง สังกะสีนะครับ พวกนี้จัดเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดิน ธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดินนั้นหมายความว่า ตกตะกอนกับธาตุอื่นได้ง่าย โดยเฉพาะพวกฟอสฟอรัส เพราะธาตุเหล่านี้มีประจุเป็นบวก และฟอสฟอรัสมีประจุเป็นลบ เมื่อบวกลบเจอกัน มักจะจับกันและตกตะกอน และตะกอนพวกนี้เป็นธาตุสารอื่นธาตุอื่นนะครับ ซึ่งพืชไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง ถ้าจะให้ได้รับธาตุพวกนี้นะครับ เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยให้ใส่รอบทรงพุ่ม หรือไม่ก็ทำให้รากพืชใหญ่ๆ จะหยุดดูดซับธาตุอาหารพวกนี้จากดินได้ดีนะครับ เมื่อธาตุเหล็กถูกดูดจากรากเข้าสู่ต้นพืชนะครับ ธาตุเหล็กจะอยู่ในสถานะที่เคลื่อนที่ได้น้อยนะครับ ในดินเนี่ยไม่เคลื่อนที่เลย แต่พอดูดเข้าสู่ต้นพืช เคลื่อนที่ได้บ้างเล็กน้อย เช่นเดียวกันกับแมงกานีส สังกะสี ทองแดง โมลิบดีนัม ก็คือธาตุ สี่ห้า ตัวพวกนี้นะครับ จากดินเนี่ยไม่เคลื่อนที่ พอเข้ามาพืชก็เคลื่อนที่ได้น้อย เคลื่อนที่ได้น้อยหมายความว่า ถ้าพืชแสดงอาการขาดจะปรากฏที่ใบอ่อนก่อนนะครับ สาเหตุที่ปรากฏที่ใบอ่อน เช่น ในกรณีที่ดินขาดธาตุเหล็ก รากจะส่งสัญญาณไปยังต้นพืชนะครับ ว่าธาตุเหล็กไม่มีแล้วนะในดิน พืชก็จะพยายามเคลื่อนธาตุเหล็กเนี่ยไปเลี้ยงยอดอ่อนหรือใบอ่อน แต่ปัญหาคือธาตุเหล็กเนี่ยมันไม่เคลื่อนที่ในต้นพืช หรือไปก็ไปได้ไม่ไกล ไปได้นิดเดียวนะครับ ทำให้ใบยอดอ่อนเนี่ยแสดงอาการขาดธาตุเหล็กได้ง่ายนั่นเองนะครับ เรามาดูความสำคัญของธาตุเหล็กกันบ้าง มีความสำคัญยังไงกับพืชของเรา เรามาดูความสำคัญของธาตุเหล็กกันบ้างนะครับ ธาตุเหล็กมีหน้าที่เป็นองค์ประกอบและสร้างคลอโรฟิลล์ นอกจากนั้นธาตุเหล็กเนี่ยในกระบวนการสร้างโปรตีนในพวกคลอโรพลาสต์ในเซลล์ของพืชนะครับ ยังเป็นตัวช่วยดูดซึมธาตุอาหารต่างๆที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนและกรดอะมิโน ให้พืชเราเนี่ยทำการกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเป็นไปตามปกติ นอกจากนั้นแล้ว ธาตุเหล็กยังเป็นองค์ประกอบของเอนไซม์หลายชนิดเช่น พวกคาตาเลสเอนไซม์พวกนี้มีเหล็กเป็นองค์ประกอบนะครับ และเอนไซม์ตัวนี้จะช่วยลดความเป็นพิษของไดไฮโดรเจนไดออกไซด์หรือพวกเปอร์ออกซิเดต ซึ่งถ้าหากไม่มีเหล็กหรือ เอนไซม์พวกคาตาเลสพวกนี้เนี่ยเซลล์จะเป็นพิษในทันทีทำให้พืชเกิดอาการเป็นพิษขึ้นนะครับ นอกจากนี้เหล็กยังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันและรีดักชันในพืชซึ่งเป็นกระบวนการต่างๆในกระบวนการสังเคราะห์แสงในพืช ของเรานั่นเองนะครับ สรุปนะครับธาตุเหล็กมีความสำคัญอยู่ สามสี่ ข้อ หนึ่ง เป็นองค์ประกอบและช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์ของพืช คือสีเขียวของพืชนั่นเองนะครับ สอง ช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนที่อยู่ในคลอโรพลาสต์ ช่วยในกรณีที่ดึงดูดธาตุต่างๆมาให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนในคลอโรพลาสต์ของพืชของเรานั่นเอง สาม เป็นองค์ประกอบอยู่ในเอนไซม์หลายชนิดเช่นพวกคาตาเลสพวกนี้มีเหล็กเป็นองค์ประกอบซึ่งช่วยลดความเป็นพิษของพวกไดไฮโดรเจนไดออกไซด์ได้นะครับ สี่ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันในพืช ปฏิกิริยาต่างๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือก็แล้วแต่นะครับ จะต้องใช้เหล็กเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาพวกนี้ ถามว่าถ้าขาดเหล็กได้ไหมขาดไม่ได้ถ้าขาดพืชจะแสดงอาการผิดปกติทันทีนะครับ ธาตุเหล็กเนี่ยนอกจากมีความสำคัญที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ยังเป็นตัวที่เป็นสารสำคัญในกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนของต้นพืช ซึ่งกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนของต้นพืชเนี่ยถ้าหยุดชะงัก พืชมีปัญหาเพราะว่าถ้ากระบวนการนี้มีปัญหาเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์แสงทั้งหมดก็มีปัญหาไปด้วยทำให้พืชเนี่ยไม่เจริญเติบโตหรือแสดงอาการใบเหลืองให้เห็นนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณตารางนี้นะครับจากท่านอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาลอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จะเห็นได้ว่าธาตุเหล็กเนี่ยเป็นองค์ประกอบของสารขนส่งอิเล็กตรอน ในระบบรับแสงปรับเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเอมีเคมีนะครับ ในการสร้างพวกน้ำตาลในพืชนั่นเองนะครับ ในสารขนส่งอิเล็กตรอนเนี่ยตัวเหล็กจะเป็นองค์ประกอบก็จะมีพวกคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ไนโตรเจนเหล็กและพวกซัลเฟอร์หรือกำมะถันเป็นองค์ประกอบในสารขนส่งอิเล็กตรอนถามว่าถ้าขาด พวกเหล็กเนี่ยสารตัวนี้เกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นไม่ได้ กระบวนการพลังงานต่างๆในกระบวนการสังเคราะห์แสงและสร้างน้ำตาลเนี่ยก็ผิดปกติไปด้วยนะครับ พืชขาดธาตุเหล็กเนี่ยพืชจะเกิดอาการอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูลักษณะอาการขาดธาตุเหล็กของพืชนะครับ โดยทั่วไปธาตุเหล็กเนี่ยจะมีปริมาณมากในดิน เพียงพอสำหรับพืชเราอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาของธาตุเหล็กคือละลายยากในดิน เมื่อละลายยากทำให้พืชแสดงอาการขาดได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยแสดงอาการขาดธาตุเหล็กไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ จะแสดงอาการคล้ายๆกัน เช่น เส้นใบเขียว รอบเส้นใบเนี่ยจะมีอาการสีเหลือง ส่วนใหญ่พืชจะเป็นแบบนี้ มีพืชบางชนิดที่ไม่เป็นแบบนี้ก็มีนะครับ โดยทั่วไปเมื่อขาดธาตุเหล็กเนี่ยการสร้างคลอโรฟิลล์เนี่ยจะไม่สมบูรณ์ทำให้ คลอโรฟิลล์เนี่ยออกมาเนี่ยมีลักษณะสีเหลืองซีด การขาดธาตุเหล็กเนี่ยทำให้เกิดภาวะคลอโรซิส ซึ่งในพืชเนี่ยจะเป็นอาการขาดคลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับ เมื่อขาดคลอโรฟิลล์เนี่ยจึงทำให้พืชเนี่ยใบไม่มีสีเขียวนั่นเองนะครับ เมื่อพืชขาดธาตุเหล็กนานๆและขาดในปริมาณที่ยาวนานนะครับ ทำให้พืชต้นนั้นเนี่ยนอกจากใบยอดเหลืองแล้วนะครับ ค่อยๆซีดลงซีดลงจนเป็นสีขาวจากนั้น ยอดก็จะตายลงมา ซึ่งใบล่างๆเนี่ยจะมีลักษณะยังเขียวอยู่แต่ยอดตาย อันนี้เป็นลักษณะอาการขาดธาตุเหล็กอย่างรุนแรง เนื่องจากว่าธาตุเหล็กเนี่ยเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในพืชหรือเคลื่อนที่ได้น้อย จึงทำให้ใบยอดตายนั่นเองนะครับ พืชโดยทั่วไปขาดธาตุเหล็กจะมีลักษณะหลายอย่างนะครับจะมีสภาพหลายอย่างเช่น ในสภาพดินด่างถึงแม้เหล็กจะมีปริมาณมาก ก็ทำให้พืชได้รับเหล็กไม่เพียงพอทำให้เกิดอาการขาดนั่นเองเนื่องจากว่าเหล็กเนี่ยตามตารางที่ผมเคยให้ดูมานะครับ ไม่ละลายในดินด่างหรือละลายได้น้อยจึงทำให้พืชของเราเนี่ยขาดได้ง่ายในดินเป็นด่าง ดินด่างเนี่ยรวมทั้งดินเค็มด้วยนะครับอาการขาดธาตุเหล็กและแมงกานีสเนี่ยจะเหมือนกันคล้ายๆกันมากนะครับบางครั้งก็แยกลำบาก อาการสองอย่างนี้ทั้งเหล็กทั้งแมงกานีสนะครับจะมีอาการคล้ายๆกันคือหนึ่ง มีสีเหลืองระหว่างเส้นใบ เส้นใบเขียวแต่ระหว่างเส้นใบนี่เหลืองนะครับ สองขนาดใบนี่ปกติจะไม่เหมือนขาดสังกะสีนะครับ เหล็กกับแมงกานีสเนี่ยใบพืชใบยอดเนี่ยปกติใหญ่ปกติแต่มีสีเหลือง แต่ถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยใบมันจะเล็กนะครับ สามอาการคล้ายกันบางครั้งแยกไม่ออก เพราะธาตุเหล็กและแมงกานีสเนี่ยแสดงอาการในพืชคล้ายๆกันบางครั้งก็แยกไม่ออก ต้องใช้ค่าวิเคราะห์พืชช่วยเพราะถ้าหากไม่ใช้ค่าวิเคราะห์พืชเนี่ยถ้าคนไม่ชำนาญนะครับ แยกออกได้ยากมาก ถ้าการวิเคราะห์พืชเนี่ยเช่นวิเคราะห์ใบเนี่ยก็จะรู้ว่าธาตุเหล็กและแมงกานีสเนี่ยในใบตัวนั้นเนี่ยขาดธาตุตัวไหนกันแน่นะครับ อาการขาดธาตุเหล็กเนี่ยนะครับมักพบในดินเป็นด่างหรือดินที่มีฟอสฟอรัสสูง ก็ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เหล็กเนี่ยไม่ละลายในดินด่างแต่ละลายในดินกรด ถ้าปลูกในดินด่างหรือดินเค็มทำให้พืชขาดธาตุเหล็กได้ง่าย ถ้ามีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสมักตกตะกอนกับธาตุเหล็ก เป็นธาตุที่เช่นไอรอนฟอสเฟต ธาตุเหล่านี้พืชไม่สามารถใช้ได้ ทำให้พืชเกิดอาการขาดได้ง่ายเช่นเดียวกัน ถึงแม้สภาพดินนั้นจะมีภาวะดินที่เป็นกรดซึ่งเหมาะกับเหล็กละลายได้ก็ตามนะครับ สอง ใบอ่อนมีสีเหลืองระหว่างเส้นใบ เส้นใบยังเขียวอยู่ ตัวนี้คล้ายกับแมงกานีส แต่เหล็กเนี่ยจะเวลามันเหลืองเนี่ยจะมันจะเหลืองซีดนะครับ แต่ถ้าแมงกานีสเนี่ยเหลืองมันจะเป็นเหลืองลายๆนะครับ ถ้าต้องใช้ความชำนาญในการดูหน่อย ข้อที่สาม อาการรุนแรงใบจะมีสีเหลืองซีดทั้งใบ จากนั้นใบจะค่อยๆขาวซีดลง บางครั้งเนี่ยยอดก็ตายลงมา อันนี้อาการขาดเหล็กแบบรุนแรงนะครับ อาการขาดธาตุเหล็ก แมงกานีสและสังกะสี มักเกิดที่ใบอ่อน โดยมีสีเหลืองระหว่างเส้นใบ อันนี้คล้ายๆกันทั้งสามตัวนะครับ แต่ถ้าสังกะสีเนี่ยจะมีใบเล็ก แต่แมงกานีสกับเหล็กจะใบไม่เล็ก แต่แมงกานีสเนี่ยถ้าอาการขาดต่างจากเหล็กคือเหลืองแต่เหลืองเป็นลายๆนะครับ อันนี้สามธาตุนี้ขาดในลักษณะเดียวกัน แต่มีลักษณะย่อยแตกต่างกันลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ การขาดจุลธาตุไม่ว่าจะเป็นเหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดงนะครับ เกิดในดินด่าง เพราะธาตุเหล่านี้ไม่ละลายในดินเป็นด่างหรือดินเกลือนะครับ สอง ดินทรายที่มีธาตุอาหารนี้ต่ำ มักจะขาดธาตุพวกนี้ เพราะว่าดินทรายเนี่ยมันไม่ค่อยจับกับธาตุอาหารเหล่านี้นะครับ โดยมากถ้ามีพวกซิลิคอนเยอะๆเนี่ยซิลิคอนไม่ค่อยมีประจุ เวลาธาตุเหล่านี้ลงไปมันก็ไม่จับกัน ฝนตกลงมามันก็ไหลหนีหมดนะครับ ข้อที่สาม ดินมีฟอสฟอรัสมากเกินไป ทำให้ขาดเหล็ก แมงกานีส สังกะสี และทองแดง เพราะธาตุเหล่านี้ถึงละลายได้ดีในสภาพเป็นกรดก็ตาม หากเราใส่ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลงไปในเฉพาะพืชสวนนะครับ ทำสวนผลไม้พวกนี้ จะทำให้ฟอสฟอรัสเนี่ยไปตกตะกอนกับธาตุเหล่านี้ ทำให้พืชเกิดอาการขาดธาตุเหล่านี้ได้ง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของต้นยูคานะครับ ขาดเหล็ก ซึ่งใบเหลืองทั้งต้นเนี่ยจริงๆมันเป็นใบตรงยอดอ่อน แล้วก็มาเป็นลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำให้ยูคาเนี่ยยืนต้นตายเยอะเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นใบทุเรียนขาดธาตุเหล็กนะครับ จะสังเกตได้ว่าเส้นใบยังเขียว แต่บริเวณรอบเส้นใบเนี่ยเหลืองไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นบริเวณใบอ่อนหรือยอดอ่อนของทุเรียน ซึ่งเป็นอาการของธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่ได้น้อยในพืชนั่นเอง อันนี้เป็นอาการขาดธาตุเหล็กของเงาะนะครับ เงาะเนี่ยจะออกไม่เหลืองเนี่ยสีเหลืองซีดเลยทีเดียวนะครับ แต่เป็นบริเวณยอดอ่อนหรือใบอ่อน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าขาดเหล็กในใบในยอดแล้วเนี่ย สามารถเป็นบริเวณผลได้ ด้านซ้ายเนี่ยคือผลกีวีปกติที่ได้รับเหล็กปกติ แต่ด้านขวาเนี่ยเป็นสีเหลืองซีดๆเนี่ยคืออาการขาดธาตุเหล็กในผลกีวีนะครับ เรามาดูการแก้ไขอาการขาดธาตุเหล็กกันบ้าง เขาทำยังไงกัน การขาดธาตุเหล็กนะครับ วิธีแก้ก็คือหนึ่ง ฉีดสารละลาย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ พวกเหล็กซัลเฟตเข้าไปในพืช หรือใส่ลงไปในดินก็ได้ ตัวนี้ ฉีดก็ได้ใส่ทางดินก็ได้แต่ปัญหาถ้าใส่ทางดินเนี่ย หนึ่งจะต้องไม่เป็นดินด่างนะครับปรับ พี เอช ให้อยู่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า สอง ต้องไม่มีฟอสฟอรัสสูงเกินไปพืชถึงจะใช้ได้นะครับ ข้อที่สองสำหรับต้นไม้ยืนต้น ถ้าในกรณีขาดธาตุเหล็กมันใช้ไม่ทันอาจจะเจาะรูต้นไม้แล้วอัดเหล็กซัลเฟตลงไปนะครับ ในลักษณะที่เป็นน้ำนะครับผสมน้ำแล้วก็อัดลงไปเนี่ยสามารถทำได้ ข้อที่สามเติมกำมะถันผงลงไปในดินเพื่อลดความเป็นด่างของดิน เพื่อจะให้ธาตุเหล็กเนี่ยละลายได้เพิ่มขึ้น ถามว่าทำไมต้องเติมกำมะถันผงลงไป เพราะกำมะถันเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรด พอมันถูกในดินด่างเนี่ยความเป็นด่างมันจะลดลง และเหล็กเองก็ละลายในสภาพที่เป็นกรดได้ดี เมื่อความเป็นด่างลดลงเนี่ยเหล็กก็จะเริ่มละลายได้ดีขึ้น พืชก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ การจัดการดินเหล็กนะครับ ต้องปรับ พี เอช ให้ต่ำ ที่ผมได้กล่าวมาแล้วต่ำก็ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า โดยใส่พวกผงกำมะถันหรือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารพวกนี้นะครับเพราะปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักก็แล้วแต่เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยฤทธิ์มันจะเป็นกรดนั่นเองซึ่งเหมาะแก่การละลายของพวกธาตุเหล็กในดินนะครับ สอง การใช้ไอรอนซัลเฟตที่ผมกล่าวมานะครับ ผสมลงไปในดินหรือฉีดพ่นให้พืช ฉีดเข้าไปในต้นพืชก็สามารถทำได้โดยโดยส่วนมากจะมีในพวกไม้ผลนะครับ ข้อที่สาม ถ้าหากไม่มีพวกเป็นกระสอบที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้พวกคีเลตได้คีเลตมันก็จะมีอยู่เป็นแบบผงที่ผมกล่าวมาเนี่ยตอนต้นคลิปนะครับ แต่แบบผงคีเลตเนี่ยมันจะมีราคาแพง แต่ปัญหาคือเวลาใช้ธาตุเหล็กเนี่ย ถ้ามันมีราคาถูกหน่อย บางครั้งมันถูกแสงไม่ได้ถูกแสงมันก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพมันก็ไม่ดีนะครับ ต้องใช้เกรดสูงๆหน่อยถ้าเป็นพวกคีเลตนะครับมันจะสามารถซึมเข้าสู่ต้นพืชได้ง่าย ข้อที่สามบางครั้งอาจจะเตรียมคีเลตมาใช้แทนกันก็ได้นะครับ คีเลตก็เช่นพวก เหล็กคีเลตพวกนี้แต่พวกนี้จะราคาสูงกิโลละประมาณสักห้าร้อยบาทตามที่ผมกล่าวมานะครับ แต่มันสามารถดูดซึม เข้าใบพืชหรือต้นพืชได้ง่ายนั่นเอง แต่ถามว่าใส่เป็นแบบ ผงได้ไหมเฟอรัสซัลเฟตพวกนี้นะครับใส่ได้แต่ปัญหาคือมันมักตกตะกอนในดินกับพวกฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าในฟอสฟอรัสในดินเนี่ยมีฟอสฟอรัสสูงและก็มีฤทธิ์เป็นด่าง ส่วนมากจะพ่นใช้ทางใบแทนนะครับ ข้อที่สี่ใช้ปุ๋ยคอกที่ได้จากมูลสัตว์ผสมลงไปในดินที่ขาดธาตุเหล็ก เพราะนะครับปุ๋ยคอกเนี่ยมันจะมีพวกธาตุเหล็กก็มีอยู่ในนั้นโดยทั่วไปมันตัวมันเองก็มีฤทธิ์เป็นกรด ธาตุเหล็กมีในดินที่มันอยู่ในรูปที่มันไม่ละลายหรือละลายยากถ้าใส่ปุ๋ยคอกลงในมีฤทธิ์เป็นกรดมันก็สามารถละลายเด็กเหล็กในดินนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับพืชเราได้นั่นเอง การวิเคราะห์การขาดธาตุอาหารพวกจุลธาตุรวมทั้งเหล็กด้วยนะครับเช่นเหล็กแมงกานีสสังกะสีพวกนี้นะครับ ดูอาการที่ใบโดยพวกนี้เนี่ยจะแสดงอาการที่เส้นใบยังเขียวและรอบๆบริเวณเส้นใบเนี่ยมันจะเหลืองแต่ถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนี่นะครับแต่ว่าใบมันจะเล็กแค่นั้นเองนะครับ ข้อที่สอง ค่าวิเคราะห์พืช ใช้ได้ดีถ้าไม่มีการปนเปื้อน วิเคราะห์ก็จะมีพวกใบนะครับ พวกผลพวกนี้เขาจะใช้ค่าวิเคราะห์โดยส่วนมากใช้ใบ นะครับ ถ้าในใบบอกว่าขาดเนี่ยพืชนั้นเนี่ยก็แสดงอาการขาดตามค่าวิเคราะห์ ถ้าไม่มีการปนเปื้อนจะใช้ได้ดีนะครับ สาม ค่าวิเคราะห์ดิน ไม่สามารถบอกได้ว่าพืชจะได้รับจุลธาตุเพียงพอหรือไม่ คือปัญหาเนี่ยเช่น ถ้าวิเคราะห์ว่าเหล็กเหล็กอยู่ในดินเนี่ยเยอะนะครับ แต่ปัญหาคือถ้ามันมีฟอสฟอรัสเยอะเหล็กก็ตกตะกอนฟอสฟอรัส พืชก็ไม่สามารถใช้ได้ ในทางกลับกันเหล็กในดินเยอะอีก แต่ในดินที่เป็นด่างเหล็กมันไม่ละลายพืชก็ขาดเหล็กอีกนะครับ อันนี้แหละครับทำให้เป็นสาเหตุว่า ถึงเหล็กในดินมันจะเยอะจะมาก อาจจะไม่ได้หมายความว่าพืชจะได้รับอย่างเพียงพอนั่นเอง การจัดการธาตุเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงนะครับ ข้อแรก ปรับค่า พี เอช ให้เหมาะสมให้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ สอง ลดการใช้ฟอสฟอรัส ถ้าเติมฟอสฟอรัสลงไปมันจะตกตะกอนกับธาตุเหล่านี้ได้ง่าย สาม ฉีดพ่นทางใบช่วย ความเข้มข้นของสารฉีดพ่น ดูปริมาณฉีดพ่นด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่พืชของเราเนี่ยคาดว่าจะขาดสังเกตนะครับ คาดว่าจะขาด หรือพ่นป้องกันคาดว่าจะขาดใช้อัตราตามข้างขวด แต่ถ้าหากพืชแสดงอาการขาดแล้วนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าจากอัตราที่ระบุ และระยะเวลาพ่นเนี่ย ใบพืชเนี่ยต้องอยู่ในสถานะอ่อนๆถึงจะดูดสารได้ดี แต่ถ้าใบแก่ๆมันจะร่วงแล้วเนี่ยไม่ต้องพ่นนะครับ เพราะว่าใบพวกนั้นเนี่ยดูดธาตุไม่ค่อยได้แล้วเสียเงินเราเปล่าๆนะครับ สารเคมีที่ใช้ฉีดพ่นนะครับ สังกะสีก็เป็นสังกะสีซัลเฟต พวกนี้ก็จะมีคีเลตอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าแมงกานีสก็แมงกานีสซัลเฟต แต่เหล็กเนี่ยส่วนมากโดยมากนะครับ ใช้ในรูปคีเลต เพราะมันจะดูดซึมในใบพืชได้ง่าย ถ้าเป็นพวกเฟอรัสซัลเฟตพวกนี้ใส่ในดินหรือพ่นพวกนี้ มันถูกแสงถูกแดดไม่ค่อยได้ มันดูดดูดได้ยากนะครับทางใบ แต่ถ้าทางดินเนี่ยถ้าเป็นด่างก็มีปัญหาอีก ถ้าใส่ฟอสฟอรัสเยอะก็มีปัญหาอีก ส่วนมากก็เลยใช้พวกเหล็กคีเลต ซึ่งจะแพงกว่าพวก สังกะสีซัลเฟต แมงกานีสซัลเฟต ถ้าเป็นทองแดงก็ใช้ทองแดงซัลเฟตนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นทองแดงคีเลตก็มี จะจะราคาจะสูงกว่าพวกทองแดงซัลเฟตที่เป็นกระสอบนะครับ เรามาดูอาการเป็นพิษในข้าวกันบ้าง ถ้าเหล็กเยอะข้าวจะแสดงอาการยังไงบ้าง ถ้าเหล็กเป็นพิษนะครับ ที่เกิดในข้าวเนี่ยส่งผลให้ข้าวเรา หนึ่ง การเจริญเติบโตลดลง การแตกกอลดลง ต้นแคะแก่น รากข้าวมีปริมาณน้อย หรือมีสีดำ รากข้าวจะเป็นสีน้ำตาลบริเวณผิวรากนะครับ หรือรากบางส่วนเนี่ยจะตายก็มี สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ที่รากมันดำเนี่ยเพราะว่ามันมีธาตุเหล็กเนี่ยไปเคลือบอยู่บริเวณรากของมัน พอเคลือบมากๆ การดูดธาตุอาหารก็น้อยไปด้วย เมื่อพืชได้รับธาตุอาหารน้อย ข้าวก็จะแตกกอลดน้อยลง การเจริญเติบโตก็น้อยลง ต้นก็แคระแกร็นตามมานั่นเองนะครับ ในพื้นที่นาที่มีเหล็กปริมาณมากเกินไปนะครับ จนถึงในระดับที่เป็นพิษประมาณ สามร้อยถึงสองพัน มิลลิกรัมเนี่ย ต่อน้ำหนัก หนึ่งกิโลของพืชเนี่ยนะครับ ทำให้ข้าวของเราเนี่ยขาดธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและแมกนีเซียมถามว่าทำไมขาดฟอสฟอรัส เหล็กนี่มีประจุบวกใช่ไหมครับฟอสฟอรัสมีประจุลบ ฟอสฟอรัสกับเหล็กเนี่ยโดยทั่วไปมันมักตกตะกอนกันอยู่แล้วนะครับ ทำให้พืชหรือข้าวเราเนี่ยขาดฟอสฟอรัสได้ง่าย สอง ทำไมถึงขาดโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ เพราะโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย จะละลายได้ดีหรือเป็นประโยชน์กับพืช ก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า หรือในสภาวะเป็นด่างนะครับ จะเป็นประโยชน์กับพืชมากกว่าในสภาวะเป็นกรด แต่ในสภาวะที่เหล็กเป็นพิษเนี่ยคือดินมันเป็นกรดโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยมันไม่ละลายนั่นเองนะครับ จึงทำให้ขาดโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมพร้อมกับฟอสฟอรัสด้วยนะครับ สาเหตุสำคัญในการเกิดพิษนะครับก็คือหนึ่ง ดินเป็นกรดโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยในส่วนที่ดินเป็นกรดก็เยอะนะครับ ทำให้พืชหรือข้าวเราเนี่ยในช่วงที่มันมีน้ำขังเนี่ยเหล็กละลายออกมาเยอะข้าวก็แสดงอาการเป็นพิษได้ง่าย ข้อที่สองปริมาณธาตุอาหารพืชในดินต่ำเป็นสาเหตุให้เหล็กเป็นพิษได้เพราะว่า โดยทั่วไปธาตุเหล็กเนี่ยถ้ามันอยู่กับธาตุอื่นนะมันจะกดกันก็มีนะครับ ถ้าตัวไหนมากเกินไปมันก็กดกันลงมันจะอยู่สภาวะที่สมดุลกันแต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากมันก็จะไปกดตัวอื่นนั่นเอง ถ้าในดินในเหล็กเนี่ยปริมาณสูงมันก็จะไปกดธาตุอื่นทำให้ธาตุอื่นเนี่ยขาดด้วยนั่นเองนะครับ ข้อที่สามในดินที่มีการสะสมสารยับยั้งการหายใจของรากเช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไอออนซัลเฟตหรือกรดอินทรีย์พวกนี้นะครับ ทำให้รากเนี่ยไม่สามารถได้รับออกซิเจนได้คือรากขาดออกซิเจนนั่นเองนะครับ ทำให้เหล็กเนี่ยมาจับบริเวณผิวรากของข้าวเรา ทำให้รากข้าวเราเนี่ยดูดซับธาตุอาหารไม่ได้ หรือบางครั้งเนี่ยรากของพืชของข้าวเราเนี่ยตายได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สี่การใส่วัสดุอินทรีย์ที่ไม่ผ่านการหมัก ทำให้กรดอินทรีย์ในดินไปยับยั้งการหายใจของราก โดยทั่วไปถ้าเราใส่พวก ซากพืชซากสัตว์ต่างๆเนี่ย ปุ๋ยต่างๆที่ไม่ผ่านการหมักนะครับคือการหมักไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีกรดปริมาณมากและเหล็กเนี่ยมันชอบละลายในสภาวะเป็นกรดอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทำให้รากพืชของเราเนี่ยได้รับอันตรายจากเหล็กไปด้วยนั่นเอง การจัดการเมื่อเหล็กเป็นพิษในข้าวนะครับข้อแรกจัดการการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสเฟตและโพแทสเซียม ให้อย่างเพียงพอนะครับ ข้อที่สอง หลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยควรไถพรวนดินเพื่อให้ดินเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนอย่างเพียงพอ ข้อที่สาม ข้าวที่ได้รับผลกระทบจากเหล็กเป็นพิษเนี่ยควรใส่ธาตุโพแทสเซียมฟอสเฟตและแมกนีเซียมเพิ่มนะครับ เพราะว่ากรณีธาตุเหล็กเป็นพิษเนี่ยส่วนมากโดยมากแล้วขาดโพแทสเซียมฟอสฟอรัสและแมกนีเซียมนะครับ ภาพนี้นะครับด้านซ้ายบนเนี่ย อาการขาดเหล็กเนี่ยในข้าวจะเริ่มจากจุดเล็กๆเป็นสีน้ำตาลบริเวณปลายใบก่อนนะครับจากใบล่างลามขึ้นสู่ใบบนอันนี้เป็นอาการขาดธาตุเหล็กนะครับ ด้านขวามือด้านบนนะครับ จะเกิดอาการใบล่างเนี่ยแห้งตาย อันนี้เป็นลักษณะขาดธาตุเหล็ก ภาพด้านล่างนะครับ อาการเหล็กเป็นพิษทำให้พืชขาดโพแทสเซียม ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเหลือง อันนี้เป็นลักษณะขาดโพแทสเซียม เนื่องจากเหล็กเป็นพิษ ด้านขวามือเนี่ยคือข้าวปกติที่ไม่มีเหล็กเป็นพิษนั่นเองนะครับธาตุคีเลตเหล็กนะครับที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นเหล็กคีเลตตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะใช้คีเลตพวก อี ดี ที เอ เป็นหลักนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อ ถ้าด้านซ้ายมือกิโลนึงก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย นะครับ ด้านขวามือ ห้าสิบ กรัมเนี่ยซองนึงก็ประมาณ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าพืชของเรารวมทั้งข้าวด้วยนะครับ ขาดธาตุเหล็กไม่มาก หรือสังเกตว่าข้าวน่าจะขาดหรือฉีดในการป้องกัน เราก็ใช้พวกธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุพวกนี้แหละในลักษณะรวมก็ได้นะครับ ฉีดในการป้องกันเพื่อไม่ให้ขาดธาตุเหล่านั้น เช่นพวกนิกสเปรย์ยูนิเลตลิเบลพลัสหรือยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ มีหลายยี่ห้อ ขอให้เป็นธาตุรองธาตุเสริมที่เราต้องการ สามารถพ่นเพื่อป้องกันการขาดได้นะครับ ความเข้มข้นที่แนะนำในฉลากนะครับ ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรซื้อธาตุเหล็กมาเป็นผงก็ตามนะครับ ถ้าเขาแนะนำอัตรา ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย อันนั้นเป็นอัตราที่ใช้ในการป้องกันการขาดธาตุเหล็กนะครับ แต่ถ้าหากพืชขาดธาตุเหล็กสังเกตชัดเจนว่ามันขาดนะครับ ใช้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เท่าจากอัตราปกติที่เขาแนะนำนะครับ ครับ ทั้งหมดก็เป็นความรู้องค์ความรู้เรื่องธาตุเหล็กที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้ในการจัดการพืชของเราไม่ว่าจะเป็นข้าวไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับก็ตามนะครับ จำเป็นต้องใช้ธาตุเหล็กขาดไม่ได้ ถ้าขาดธาตุเหล็กพืชก็แสดงอาการผิดปกติทันที วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอฝากคติธรรมในการทำงานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้านการเกษตรนะครับ หน้าที่ของเรานั้นทำเหตุให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนผลที่จะได้รับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยมีการปล่อยวางเช่นนี้แล้ว ทุกข์ก็ไม่รุมล้อมเรา ข้อนี้หมายความว่าเราทำทุกอย่าง ทำให้เต็มที่ ทำให้ถึงที่สุดที่กำลังสติปัญญาและความสามารถเราจะมีนะครับ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง เวลาเราทำแล้ว เราก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็นไปตามวิธีของมัน ถ้าเราทำดีที่สุด มันก็จะออกมาดี ถ้าเราทำแล้วมันไม่ปล่อยวาง เราก็เป็นทุกข์นะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ